โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย วางศิลาฤกษ์อาคาร หกสิบ ปี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณสถานที่ก่อสร้างอาคาร หกสิบ ปีโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น พระเดชพระคุณเจ้าพระราชวิสุทธิประชานาถหรือท่านเจ้าคุณอลงกตติกับปัญโยเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ เป็นองค์ประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคาร หกสิบ ปีโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย พร้อมทั้งเจิมแผ่นทอง ทั้งนี้ท่านเป็นศิษย์เก่าและเคยเรียนระดับมัธยมศึกษาที่นี่ นายมนตรีปรีชากุล นายกสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ประธานมูลนิธิแก่นนครวิทยาลัยโปรยดอกไม้ที่แท่นวางศิลาฤกษ์ ประธานชมรมครูเก่าตอกไม้มงคล เก้า ชนิด นายกสมาคมผู้ปกครองวางแผ่นทองเงินนาค นายกสมาคมนักเรียนเก่าวางแผ่นทองเงินนาค นางกนิกากองฉลาด นายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นวางมณีนพรัตน์ นายชัชวาลเหล่าชื่นชมคุณ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ดรคมสัน ชุมอภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย คณะผู้บริหารครูบุคลากรนักเรียนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงาน พระราชวิสุทธิประชานาถเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ศิษย์เก่าโรงเรียนแก่นนครรุ่นที่ แปด องค์ประธานในพิธี กล่าวว่าวันนี้หลวงพ่อได้มีโอกาสมาสร้างบุญกุศลอีกครั้งกับพวกเรา อาคารหลังนี้ต้องการความช่วยเหลืออีกหลายอย่างจึงขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายร่วมสร้างอาคารในวาระ หกสิบ ปี ด้านดรคมสันชุมภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย เปิดเผยว่าโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย เริ่มก่อตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยในปีแรกเปิดสอน แปด ห้องเรียนมีนักเรียน สองร้อยแปดสิบ คน เป็นโรงเรียนมัธยมแบบผสม และเป็นสหศึกษาคือรับทั้งชายทั้งหญิงมาเรียนรวมกัน โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบสาม ไร่ ทีมข่าว KKnews รายงาน